รอคนดูใช่ไหม
ใช่ หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพวกเราอีกแล้วนะคะวันนี้มีใครบ้างซูซานแป้ง
นะโม
โอเค นะคะวันนี้ก็ มี
วันนี้เป็นคลิป special ของพวกเรานะคะทุกคน
ใช่หลังจากจบ EP ที่ 5 ไปแล้วนะครับของกลุ่มนี้ก็จบไปแล้วของผมก็จบไปแล้วนะครับของผมจบไปเมื่อวานของกลุ่มนี้จบวันนี้นะครับอันนี้จะเป็นคลิป
ได้
special หรือพิเศษนั่นเองนะครับเราก็จะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่อง
ค่ะ
ความรัก
ไม่ รัก
นัดกันหรือยังก่อน
เราพูดว่าอะไรเมื่อกี้เราพูดว่ารักในนิยามของแต่ละคน
ใช่
เออ
เป็นยังไง
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
ใช่
มันเป็นยังไง
เรามาฟัง
โอเคเราเริ่มจากใครก่อนดี
เริ่มจากน้ำโมก่อนเลยค่ะคนแรก
ใช่
อ้าว อ้าวก็ได้
หวยออกที่น้ำโมค่ะทุกคน
โอเคค่ะหวยออกที่ฉัน
อ่ะเริ่มเลย
นิยามความรักของผมใช่ไหม
ค่ะ
ทุกคนตั้งใจฟัง
นิยามความรักของเราคือ
คือ
คือ
เออ
จะให้ตอบแบบจริงจังหรือไม่จริงจัง
เตรนเตนเตน
จริงจังดี
เอาแบบจริงจังก่อนเอาแบบจริงจังก่อนของผมคือคำว่ารักไม่มีคำนิยาม
ค่ะ อื
คำว่ารัก
ม
ไม่ได้มีคำจำกัดความคำว่ารัก้
โอ มาเป็นกร
ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่า เรา จะพูดว่ายังไงดีไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเขาเป็นใครหรือเป็นอะไรยังไงขอแค่คนคนนั้น
ค่ะ อืม
กับเราเข้าใจกัน
อ่า
คุยกันได้มีปัญหาปรึกษากันได้
ค่ะ
ช่วยเหลือกันได้ support กันได้
ค่ะ
ใช่แล้วก็เข้าใจกันและสองคนอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนี่คือนิยามความรักของผม
อืม อันนี้ก็คือ เราหรือเปล่าน้องโม
อันนี้ก็ไม่รู้สินะอันนี้ก็
สองคน
น้องโมอันนี้ก็คือเราหรือเปล่าเพราะเรา
ไม่รู้สินะ
นี้สองคนนี้มาจีบกันตั้งแต่ปีหนึ่งนะ
โม เราก็เข้าใจ
คือจะบอกว่าซูซานเป็นคนที่เซลเราตั้งแต่ปีหนึ่งจนปีสามทุกคนตั้งแต่เอาง่ายๆก็คือเหมือนเรามาจากปากใต้อะหน้าเรายังเป็นโจรใต้อยู่ตอนนั้นก็คือแบบมีแบบคือคำว่าเด็กปวชหนึ่งอะทุกคนมันยัง
ชอบ จำได้เลย
ไม่รู้จักคำว่าโกนหนวดอะทุกคนมันยังโกนหนวดไม่เป็น
ทุกคนเรามีรูปค่ะ
แล้วก็แบบ ใส่แว่นตาทุกคนตอนนั้นคือใส่แว่นตาคือแบบอัน
ใส่แว่นตาแล้วผม
ใส่แว่นตาแล้วผมก็แบบไม่ได้เป็นแบบนี้ผมก็จะเป็นหยักๆนิดนึงแล้วก็จะมีหนวดดำๆนิดนึงก็จะแบบ
มีหนวด
อืม
ตอนนั้นหน้ายังปรุอยู่ใช้คำว่าปรุเลยดีกว่าเพราะว่าสิวก็เยอะมากแล้วคือแบบซูซานก็แซวมาโดยตลอด
ซูซานโชว์เลยลูก
แม่โม มาเลยมานี่
ไม่เป็นไรนะเป็นคลิป special แล้วก็สามารถเปิดเผยได้นะคะแต่ว่า
โชว์รูปเลย
จะบอกว่ามาไกลนะ
มาไกลจริงค่ะทุกคน
สำหรับ ตัวเองมองตัวเองยังแบบ
แล้วซูซานเรียกนโมตอนแรกว่าไงอ่ะ
ก็แบบก็เรียกว่านโมเนี่ยค่ะแต่ว่าก็เล่นกับเขาแบบว่า
ใช่
จีบกันนะคะทุกคน
แบบว่า
แบบ feel จีบอะไรเงี้ยแล้วคือ
จับนิดจับหน่อย แซวหยอกหยอกฮะ
peak สุดคือ ตอนนั้นปีสามปีนี้เลย
อะไร
เราก็เลยพูดแบบจริงจังกับซูซานเลยว่าซูซาน
อะไร
ถ้าเกิดว่าเธอไม่ใช่เพื่อนเราอะเราจะเขินนะแต่นี่คือเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ เรามีอีกอย่างหนึ่งคือ คำหนึ่งในใจเราคือ
เจอยังภาพอ่ะ
หาภาพไปสิ
อ๋อเอาภาพเหรอคะ
แล้วเอาเข้ากล้องเลยเข้ากล้องเลยเนี่ย
เราจะบอกว่าเราไม่กินเพื่อนนะทุกคน
อืม
อืม
แล้วประเด็นคือสุสานเป็นผู้หญิง
ใช่ <laughs> ไม่เราเอาง่ายๆก็คือเราไม่อันนี้ดีกว่าแต่ว่าเราแค่แบบ
เราลุกจีบโมอยู่
แรกๆเพื่อนไม่รู้เพื่อนจีบเหรอ
ใช่เราว่าเราคิดว่าการที่แบบเราคุยกับเพื่อนหรือแบบคบกับเพื่อนอะไรเงี้ย
อืม
เวลาเราไม่ได้คุยกันหรือว่าเลิกกันแล้วอะ
อ๋อ
มันจะมองหน้ากันไม่ติดทุกคน
แน่แสดงว่าน้องโมก็เคยคิดแบบนั้นกับเราใช่ปะใช่ไหมถึงพูดแบบนี้เนี่ย
อะไร อะไร
อันนี้ อันนี้คือนางคิดเองนะทุกคน
ตายแล้วถ้านโมคิดอย่างนี้กับเพื่อน รับไม่ได้
เดี๋ยวฟ้าผ่าแม่ โอเค
ไม่ถามจริงมีแอบคิดไหมตอนแรกๆอ่ะปีหนึ่งมีอะไรมีแอบคิดไหม
มีแอบคิดกับสุสานไหมคิดกับสุสานไหม
ไม่ค่ะ คือแบบคือเราแค่แบบซูซานแซวก็แบบเออก็เพื่อนมันแซวเราแบบด้วยความที่เราไม่ได้ชอบด้วยเป็นคนที่แบบ
ค่ะ
เราเป็นมาอย่างเงี้ยตั้งแต่ปไหน
คือหนูจะบอกว่าหนูเริ่มตัวรู้ตัวชัดเจนคือมสาม
อืม
คือมันมีความรู้สึกที่ว่าตอนนั้นน่ะมีเพื่อนอยู่ห้องเดียวกันแล้วแบบมันก็เป็นเพื่อนผู้ชายแล้วมันชอบมานั่งข้างเราอ่ะแม่
ก็คือหน้าอย่างเงี้ยใช่ไหมอย่างเงี้ย
แต่
เออ
ใช่ไหม
ว่ามสามแล้วเข้าปวชหนึ่งมันเพิ่งแป๊บเดียวที่รู้ตัวเนาะ
ใช่มันเพิ่งนะมันมาชอบมานั่งข้างเราแล้วทำให้เราชัดคือมันแบบมันชอบหยอกเราแล้วปากกาเราอย่างเงี้ยมันก็เอาไปอะไรเงี้ยคือแบบ
อุ้ย เอ๊ะน่ารักเจ๊
แบบตอนนั้นคือเอ๊ะมึงเป็นอะไรกับกูแล้วคือแบบหงุดหงิดมากแล้ว
เอ๊ะ อันนั้นคือ puppy love ปะ
น่าจะใช่มั้งนั่นคือครั้งแรกแล้วคือแบบ พอมามั่นใจจริงๆคือตอนที่มันมีแฟน
เออ
เพื่อนคนนั้นมีแฟนเป็นผู้
แล้ว hurt เลย
อ๋ออ๋ออ๋อ
หญิง เราก็แบบ อ้า
อ๋อมันแบบมันเจ็บใช่ไหมมันนอย
ไม่เราไม่รู้ว่ามันคืออะไรแต่มันทำไมมันหน่วงจังเลยชีวิตมันไม่มีความสุข
อ๋อตอนนั้นอ๋ออืม
อ
เลยคือแบบเหมือืนขาดคนอะไรแบบมันที่แบบเคยมาง้องแง้งเล่นหัวเราอะไรอย่างเงี้ยมันหายไปอ่ะคือแบบ
ม อืมเข้าใจเลยเข้า
อืม
ใจความรู้สึกของตัวเองเลยใช่
เข้าใจ feel
ก็เลยแบบอ่ะโป๊ะจันแล้วแหละฉันชัดแล้วแล้วก็เลยแบบแล้วช่วงนั้นเป็นช่วงที่หน่อยมากแล้วก็แบบเก็บเอาความคิดคนอื่นที่แบบมาจัดว่าเราเป็น
ไหม
ค่ะ
อะไรแบบจะเนี่ยโตมากับคำว่ากระเทย
อืม
แล้วเครียดซึมเศร้าไหม
ไม่ค่ะ คือหนูจะเล่าให้ฟังว่าโตมากับคำว่ากระเทย เพราะมีแต่คนยัดคำว่ามึงเป็นกระเทยมึงเป็นกระเทยทำไมเกิดมาแล้วเป็นกระเทยทำไมเป็นแบบเนี้ย
ค่ะ
โดนยัดคำนี้มาตลอดตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่อนุบาลยันมสองมสาม
อืม มัน บูลลี่ด้วยคำพูด
ใช่ แล้ววันนั้น นั่งดูโทรทัศน์ แล้วมันมีเป็นคลิปโฆษณาคลิปหนึ่ง โดนบูลลี่เหมือนกันนี่แหละ เด็กคนนั้นโดนบูลลี่เหมือนกัน และเด็กคนนั้นก็ร้องไห้
อือฮึ
คอยกระหายเลยค่ะนางโดนโทรทัศน์อยู่กระหายเลย
มันแบบมันเหมือนเป็น feel เดียวกันกับเราใช่ไหม
อืม
ใช่ร้องไห้เลยแล้วก็ถามแม่ว่าแม่ทำไมแบบมีแต่คนว่าเราเป็นนั่นโน่นนี่ทั้งที่แบบเราก็ไม่ได้เป็นอะไรแบบที่เขาว่า
อืม
แต่ทำไมเขาถึงมองว่าเราเป็นแบบนั้น
อือฮึ
แม่ก็พูดขึ้นมาประโยคนึงบอกว่า กูสิเป็นอย่างกับเป็นตัว
อือฮึ
มึงไม่ได้ไปฆ่าใครยังไงมึงก็เป็นลูกแม่อยู่ดี
อือฮึ
อื
แล้วเราก็คือแบบทุกคนคือเราร้องไห้แบบหนักมาก
อื มทุกคนแม่พูดดีมาก
แล้วเราก็แบบ
อะ
โอเค โอเค โอเคเราก็โอเคแล้วเราก็บึ้มออกมาเลย
อืม
แล้วคุณครูถามว่ามีภาวะเป็นโรคซึมเศร้าหรืออะไรไหมหนูจะบอกว่าหนูไม่มีเลยค่ะ
ค่ะ
อืม
ไม่มีความเครียดตรงนั้นเลยแค่
เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าครอบครัวเรา support เรามั้งเราก็เลย
ใช่
อีก
ไม่
ใช่ใช่
อย่างหนึ่งคือ
คิดมาก
ใช่
จิตใจเรา strong ไง
อืม
ใช
ลูก
อืม
จิตใจเรา
่
strong มากเราก็คิดบวกไง
คือ ใช่คือแล้วแม่ก็พูดว่าอย่าไปเก็บขยะจากปากคนมาใส่ใจเรา
อ่าถูกต้อง
อืม
อ่า
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
อ่ะต่อไปของซูซานกับของแป้ง
ของเริ่มจากแป้งก่อนไหม
คำนิยามในความรักใช่ใช่
นิยามในความรักของแป้งอะค่ะทุกคน แบบเออ นิยาม
คนนี้หรือเปล่านะ
นิยามในความรัก
เรารู้เรารู้
นิยามในความรักของแป้งนะคะทุกคนก็คือแบบ เรารักคนนี้ใช่ไหมเราก็แบบเอออย่าไปทำร้ายเขาแบบเอออยากให้เขามีความสุขทำอะไรก็ได้ให้เขามีความสุขอะค่ะอยากเห็นเขายิ้มอยากเห็นเขามีความสุขอะไรอย่างเงี้
ค่ะ
อืมอยากเห็นเขามีความสุขไปกับเรา
ย ใช่ใช่
ความรักนี่คำนิยามของรักของแป้งก็คือมีความสุขนั่นเอง
ใช่ให้แบบเออทำยังไงก็ได้ให้เขามีความสุขแค่เห็นเขามีความสุขเราก็มีความสุขอะไรอย่างเงี้ย
อืมฮึ อืมฮึอ่ะ
ใช่
โอเคซูซาน
ของเรานะคะจะว่าคล้ายนโมหรือเปล่าแบบว่าคือ ของเราก็คือเราก็แค่ความในความรักของสุซานนะคะจะเป็นเข้าใจกันแบบว่าไม่มีว่ามีอะไรที่ไม่เข้าใจกันก็ปรับความเข้าใจกัน
ก็คุยกันอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่แล้วก็ อะไรแป้งมองทำไม ปรับความเข้าใจกันแบบคือคนละสไตล์ถ้าเป็นคนละสไตล์ถ้า ยังไม่เข้ากันก็พยายามปรับนะคะแต่ถ้ายังไม่อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะ
โอ้น่ากลัวจังเลย
ก็ นี่ค่ะคือความรักสำหรับซูซานนะคะนิยามความรัก
โอ๊ย
ใช่
อ่าแล้วสมมติว่าแบบมันไม่เข้าใจกันมาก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 จริงๆอ่ะใช่
ฮะ มากๆจริงๆก็
ต้องทำยังไงคะ
ถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่ก็คือไม่ใช่
ต้อง ใช่มันไม่ใช่จริงๆใช่คือไม่ใช่แต่ว่าสำหรับซูซานก็อยากจะเป็นฝ่ายดูแลเขามากกว่าเพราะว่าเหมือนแบบว่าดูแลคนอื่นจนชินแล้วนะคะ
แต่ว่าไม่ได้ผู้หญิงสมัยนี้สตรองกว่าผู้ชายด้วยซ้ำนะ
ใช่
จริง
บางคน
ใช่
คือเอาจริงๆบางทีเราเปิดขวดน้ำกินไม่ได้เรายังใช้เพื่อนเลย
ฉันขำ
โอเค
อ่ะเรามี
เหมือนแอบเห็นซูซานได้รูปนั้นมาแล้วด้วย
เราขอ หนึ่งคำถามได้ไหมทุกคน
อืม
ถ้าทุกคนแบบถ้าน้องโมกับซูซานแบบมีเรื่องทะเลาะกับเออคนรักอะไรอย่างเงี้ย
อืม
จะทำยังไง
ก็ ดูต้องดูว่าเรื่องอะไรเนาะใช่แล้วก็ต้องคุยนะคุยกันแบบ
ใช่ ใช่แต่ก่อนที่ของซูซานจะคุยเลยใช่ไหม
ว่าก็ต้อง
ทำไมต้อง
ถ้าเรื่องใหญ่ก็ต้องรีบคุยแต่ถ้าแบบว่ายังไม่อันนี้ก็แบบยังไงนะถ้าอีกคนหรือติดธุระไม่ว่างเยอะเราก็แบบว่าเอองั้นก็ค่อยแบบว่าหาเวลา ที่มัน อะไรนะหลังจากเสร็จนั่นก็ต้องรีบต้องมาคุยอยู่ดี
ที่มันโอเค อ่ะของเราจะเป็นแบบนี้คือถ้าเกิดว่าทะเลาะกันจริงๆอันนี้ยังไม่เคยมีนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าทะเลาะกันจริงๆถ้าเกิดว่ามีเนี่ยเราก็จะ ให้อารมณ์ของเราทั้งสองคนอะเย็นก่อน
อืม
อืม
แล้วค่อยมาคุยกันว่าเออที่เป็นตรงเนี้ยเป็นเพราะอะไร
อืม
ไม่เข้าใจกันตรงไหนคุยกันให้รู้เรื่องแล้วค่อยจะว่ากันอีกต่อไป
ค่ะ
ก็คือต้องเย็นก่อนถ้าเกิดว่าไม่เย็นก็จะไม่
ใช่
โอเค
คุยใช่
ใช่
เป็นความ
อันนั้นเลย อันนี้คือถามให้ตัวเองแบบว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ถามให้ตัวเอง
อันนี้หรือเปล่าคะทุกคน
ก็คือถามให้ทุกคนค่ะเพราะว่าแบบมันเป็นทริคที่ดีไงเออเผื่อทุกคนแบบมีเรื่องอะไรไงก็เลยถามให้อะไรอย่างเงี้ย
อืม โอเค โอเค
โอเค
โอเค
แล้วก็
อ่ะ
เนาะ ได้รู้กันไปแล้วว่านิยามความรักสำหรับแต่ละคนเป็นยังไงใช่แต่ว่าก่อนจากไปดิฉันขอให้ทุกคนดูภาพนี้เพราะว่าอันนี้คือสเปค
แต่ละคนคืออะไร ทุกคนจับตาดูดีนะ
สเปคหนูค่ะสเปคซูซานเอง
จะบอกว่าในรูปคือซูซานแต่งหนวดเพิ่มนะตอนนั้นหนวดไม่เยอะขนาดนี้
เห็นไหม ทุกคน
หนวดไม่ขนาดนี้ซูซาน
อันนี้ชอบ
โอ๊ยตายแล้ว
ชอบมากซูม
ไหนไหนเอา before กับ after ไปดูดิ before กับ after
นะ อันนี้
ไม่ขนาดนั้นโอ๊ย แถลงไขนิดนึงแต่ก่อนหนวดไม่ขนาดนั้นหนวดมีแค่ตรงนี้หนวดมีแค่ตรงนี้
อันนี้แต่งเพิ่มนะทุกคนอย่า
เอออันนี้แต่งเพิ่มนะอันนี้คือเพื่อนแกง
เข้าใจผิด
ไม่อันนี้มาจากใต้ไงมาจากหนวด
นะทุกคน
ครูช่อ
ก็นั่นแหละนะครับก็
ภาคใต้บ้านเรา
ไปไหมล่ะทุกคน
ใช่
ก็ไกลระดับหนึ่งเลยแหละอ่ะโอเค
อ่าโอเคทุกคน
ก็ เป็นช่วงท้ายของคลิป special
ใช่
สำหรับเรา3คนแล้วนะครับก็ยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คะที่ติดตามชมคลิปของห้องชพบ
ที่
สี
3/4 จนมาถึง
่
EP ที่5นะครับ3 4 5เลขเดียว3 4 5ไม่ใช่
3 4 5
นะครับก็ขอบคุณที่ติดตามกันมานะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็หวังว่าทุกคนจะยังติดตามเราในช่อง
ใช่
YouTube ของแต่ละคนนะครับ
ใช่ใช่
ค่ะ
ก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะในช่อง Namo Yoye Channel นะคะเป็นภาษาอังกฤษนะของแป้ง
ในช่องแป้งไลท์ค่ะทุกคนอย่าลืมไปติดตามกันนะคะ
แล้วของซูซานนะคะจะเป็นซูซานนัมบ้าค่ะ
โอเคครับเอาเป็นว่าติดตามผลงานของพวกเราในช่อง
เอ้ย
YouTube นะคะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเพราะมีกลุ่มอื่นมารอไลฟ์แล้วนะครับบ๊ายบาย